เราจะพามาดูกันว่าทำไมจักรปัก B70 นะคะ ถึงเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจงานปัก และผู้ที่ต้องการขยายธุรกิจให้โตขึ้นค่ะ 1 เลยค่ะ B70 ค่ะ เป็นจักรแบรนด์สวิสนะคะ ดีไซน์จากแนวยุโรปค่ะ รูปลักษณ์ทันสมัยค่ะ จักรมีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงคงทน เป็นจักรแบรนด์เดียวในไทยค่ะ ที่รับประกันยาวนานถึง 2 ปีนะคะ แล้วก็รับประกันค่ะ ว่าจะมีอะไหล่รองรับนานถึง 10 ปี นับตั้งแต่วันที่จักรเปิดตัวออกมาค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าจะไม่มีอะไหล่เปลี่ยนค่ะ ซื้อจักรแล้วเราแถมโปรแกรมปักชื่อนะคะ bernette customizer ค่ะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้ของสวิสค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าโปรแกรมจะหมดอายุหายหลุดหรือดับค่ะ ระหว่างการใช้งานนะคะ
โปรแกรมไม่ต้องต่อ Wi-Fi ใช้งานได้ทุกที่ด้วยค่ะ
ในตัวโปรแกรมค่ะ มีฟอนต์ไทยถึง 20 ฟอนต์ ฟอนต์ภาษาอังกฤษค่ะ ไม่จำกัดค่ะ เลือกได้ตาม Word ในเครื่องคอมของลูกค้าเลยค่ะ
โปรแกรมสามารถที่จะนำลายปักมาผสมกับตัวอักษรและลายอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ
โปรแกรมยังปรับค่าความละเอียดของตัวฟอนต์ได้ค่ะทำให้ฟอนต์ของเราออกมามีความคมสวยค่ะ ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ด้วยตัวจักรของตัว B70 ค่ะ จะมีฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ที่ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ 1 เลยค่ะ หน้าจอใหญ่อยู่กลางจักรมองเห็นได้ชัดเจน หน้าจอสีมีความละเอียดชัดเจน มองลายมองตัวอักษรนะคะ อ่านออกทั้งหมดค่ะ สามารถปรับความช้าเร็วขนาดปักได้ โดยที่ปุ่มปรับช้าเร็วค่ะ สามารถที่จะปรับได้ขนาดที่จักรกำลังทำงานทันทีเลยค่ะ สามารถปรับความตึงหย่อนได้ขนาดที่จักรปักที่หน้าจอจักรได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยุดจักรเพื่อเข้าไปที่หน้าตั้งค่าทำการปักค่ะ มีปากกาสัมผัสหน้าจอช่วยให้แม่นยำขึ้นในการเลือกคำสั่งต่างๆ ที่ตัวหน้าจอค่ะ มีปุ่มฟังก์ชัน 2 ปุ่มนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว B70 ที่แบรนด์อื่นๆ ไม่มีค่ะ ปุ่มฟังก์ชันนี้จะช่วยทำให้เราปรับตั้งค่าได้ง่ายขึ้น เพียงแค่หมุนปุ่มไปมาเท่านั้นเองค่ะ ตัว B70 ค่ะ สามารถอ่านไฟล์นามสกุลลายปักได้ถึง 8 นามสกุลทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าเราจะเซฟไฟล์ลายปักมาเป็นนามสกุลไหน จักรก็สามารถที่จะแสดงลายปักได้ทั้งหมดที่หน้าจอของตัวจักรค่ะ มีอุปกรณ์เสริมอย่างสะดึงแม่เหล็กค่ะ ซึ่งสามารถรองรับวัสดุที่ขึงสะดึงได้ค่อนข้างยาก เช่น ตัวเสื้อนักเรียนที่จะติดตัวช่วงกระเป๋านะคะ หรือผ้าขนหนูที่เวลาที่เราขึงสะดึงปกติจะขึงได้ค่อนข้างยาก มีหน้าร้านให้เข้ามาทดลองกับเจ้าหน้าที่แบบตัวต่อตัวสอนการใช้งานให้จนเป็น พร้อมที่จะลงงานจริงกันเลยค่ะ เรามีทีมช่างคอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ซึ่งเราส่งช่างไป train ถึงสวิตเพื่อให้ได้มาตรฐานการซ่อมที่ดี รวมถึงมีการอบรมช่างผ่านทางออนไลน์เดือนละ1ครั้งเพื่อรักษามาตรฐานไว้ค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติม ต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้นี้ได้เลยค่ะ